สิบห้า ชนิดไม้ทนแล้ง ยิ่งโตยิ่งให้ร่มเงา มากมายด้วยคุณประโยชน์ พร้อมคุณสมบัติพิเศษที่ธรรมชาติให้มาคล้ายๆกัน ติดตามได้ท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับ นี่คือช่องณสยามสามหกห้าคนรักป่า อยู่กับผมสุรนาถวันนี้จะพาไปดู สิบห้า ชนิดไม้ทนแล้งสุดๆ มีต้นอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่ง ต้นตะคร้อไม้ไม้ขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ ผลิดอกออกใบช่วงฤดูร้อน พร้อมให้ร่มเงา ไม้เนื้อแข็งที่นิยมเอามาเผาถ่าน และที่สำคัญมีลูกที่กินได้ รสชาติเปรี้ยวอมหวาน มีลักษณะคล้ายลูกลำไย นี่คือลักษณะของไม้เนื้อแข็งไม้ทนแล้งที่คนมีไว้ในสวนและในบ้าน สอง ต้นสัก ไม้สูงใบใหญ่ ไม้ทนแล้ง ราคาแพง นิยมนิยมปลูกกันแพร่หลาย เป็นไม้ที่นิยมเอามาสร้างบ้านสร้างเครื่องเรือนทำเฟอร์นิเจอร์มากมาย อย่าลืมหามาปลูกไว้ในบ้านนะครับ สาม ต้นมะค่าแต้ นี่คือลักษณะของต้นไม้ที่ทนแล้งสุดๆอีกชนิดหนึ่ง มีต้นขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ นิยมเอามาสร้างบ้าน นิยมเอามาทำเสาบ้านทำเครื่องเรือน นี่คือไม้ที่ทนแล้งสุดๆ พบได้ตามป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณ อย่าลืมหามาปลูกไว้ในสวนในบ้านนะครับ สี่ ต้นสะเดา ไม้ปลูกกินได้ใช้เป็นยา นิยมปลูกในบ้านในสวน ยอดอ่อนดอกขาว กินได้ ลำต้นนิยมเอามาเผาถ่าน และที่สำคัญ ใบแก่สามารถไปทำยากำจัดวัชพืชได้ด้วย นี่คือความคุ้มค่าของไม้ทนแล้งชนิดนี้ ต้นสะเดา ห้า และนี่คือต้นไม้ชนิดสุดท้ายของของ อี พี นี้ นั่นก็คือต้นนนทรี ต้นนนทรี ต้นไม้สูงใหญ่ พุ่มกว้างให้ร่มเงา นิยมปลูกเป็นไม้ประดับให้ร่มเงาตามสถานที่ราชการต่างๆ หรือว่าสวนสาธารณะ นี่คือลักษณะของไม้ทนแล้งชนิดสุดท้าย ใน อี พี นี้ ท้าย นี่คือคุณสมบัติสำคัญของห้าไม้ชนิดแรก ที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกันที่ธรรมชาติให้มา นั่นก็คือ เป็นไม้ที่มีเปลือกหนา สามารถอุ้มน้ำได้เยอะ และก็ทนแล้งแบบสุดๆนะครับ ติดตามได้ใหม่ใน อี พี ต่อไป กับ สิบห้า ชนิดต้นไม้ทนแล้ง อย่าลืมติดตามนะครับ